หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
กระต่ายไม่ค่อยสบายนะครับ เรามาให้อาหารกระต่ายไม่ค่อยสบาย
คุณดูกับตัวนั้นอ่ะ ตัวนี้ใช่ไหมพ่อ หูน่าสงสาร
หูดูตัวนั้นสิ ตัวนั้นหูเป็นแผลเลยอะ
ใช่ใช่
โหตัวนั้นตาบอด เราเจอกระต่ายตาบอด โหที่นี่กระต่ายน่าสงสารน่ะ มาพอพ่อแบ่งไอ้ตัวตาบอดนี่ตัวนี้ตาบอด
ตัวนั้นก็มีพ่อดูตัวนั้นสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กระต่ายที่เนี่ยเป็นแผลเยอะเลยนะใช่ไหม
ใช่
โห
พ่อคนหนูใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วเราไปให้อาหารแพะกันบ้างไหม
เอาอันนี้ไปให้
ใช่ เราเก็บไว้ไปให้แพะกันต่อ
ปลาตรงนี้มันกลัวมากอ่ะ
อืมค่อยๆเดินลูกไม่เป็นไร เออบอยเจอไก่ ไก่ตัวใหญ่ ไปไหนเนี่ยไก่ หูไก่ เจ้าไก่น้อย มองอีก
ไก่คุณครู
อืมไก่ตัวนี้มีหง่อนด้วย โอ้โอ้โอ้ไปไหนต่อ ไหนลองไก่กินแครอทไหมอ่ะ อืมกินแครอทไหม กินเป็นไหมหักก่อนนะอ๋อเขาหัก พอมันพอมันหักปุ๊บเขาก็จะกินง่าย เด็กๆลองหักมาสิ มากินแครอท ครับเมื่อกี้ว่าไง
เดี๋ยวหักให้แล้วก็ใส่มือพ่อแบงค์แล้วให้จิกในมือนะ
โหงั้นมือพ่อแตกนะ
ไม่แตก
เฮ้ยพ่อไม่กล้าหรอก
ลองดู
เดี๋ยวมือพัง
ไม่พัง
โอ้ดูแม่กิฟต์อ่ะเขาให้
เอาไปดิ
อย่างนี้เลยเหรอ
เอาเลย
โอ้ยมือแตกพ่อแบงค์กลัว นี่นี่อันนี้ลูกอันนี้ นี่อันนี้ลูกอันนี้อันนี้ อ่า อืม น่าจะได้นะแต่ว่าแต่ว่ากลัวเฉยๆจริงปะ อ่ะลองลองทีนึงมาเดี๋ยวพ่อแบงค์จะลอง เอาแครอทวางไว้บนมือนะ
บายมานี่บาย
อ่า
พ่อแบงค์จะมาสองตัวแล้ว
ตอนนี้พ่อแบงค์จะลองเอาแครอทวางไว้บนมือ อ่ะ แล้วไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนี่มาเฮ้ยพ่อแบงค์กลัว
กลัวพ่อแบงค์ตอนเด็กๆไม่เคยให้
ไม่เคยบิงบิงพ่อจะให้หัน โอ้โหได้ได้ไม่เจ็บไม่เจ็บเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห ตลกอ่ะมันจะกระจีอ่ะเมื่อกี้เอาอีกเมื่อกี้พ่อแบงค์ชอบ
อันนี้มันแข็งหักไม่ได้
โอ้จะกระจีอ่ะใครอยากทำแบบพ่อมั่ง บิงทำแบบพ่อไหม นี่อันนี้เป็นการให้อาหารไก่แบบแบบ แบบจักกะจีมือนะครับ นี่ แต่ว่าพ่อแบงก์ก็ไม่เคยนะอันนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอ้โหน้องบิงให้อันใหญ่อ่ะแล้วใครจะกินที่มือพ่ออ่ะ ตัวนี้มาตัวนี้จิกเบาๆนะลูกโหรู้สึกว่าปากจะแหลมมาก จิกเบาๆนะลูก โอ้โห จักกะจี
พ่อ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  พ่อพ่อ ไก่ตัวลูก พ่อดูไก่นั้นสิ
ใบอย่าเบิ้งสิเขาจะกินอยู่
พ่อดูไก่นั้นสิ
ไหนโอ้โหไก่ตัวนี้สวยปะ
หนูเต็ม
เขาก็กล้าๆกลัวๆนะโอ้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 ย หมดแล้ว ขออีกขออีกอีกทีนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนูได้ยินเสียงห่าน
ไปดูห่านกันต่อไปจะไก่บ๊ายบายโหพ่อแบงค์กลัวตั้งนาน ไม่กิฟลองไหม
อ๋อไม่เป็นไรแม่เคยแล้ว
เคยแล้วจริงอ่ะ
กลัวอะไรไก่มันไม่จิก
ไก่มันจิกมือพ่อพ่อยังไม่เจ็บเลย โห โอ้เจอตัวอะไรอ่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดให้อาหารห่านน้องไบร์ทเคยเห็นห่านไหม นี่ห่านห่านเดี๋ยวเราลองไปดูกัน เราไปเราไปจุดอื่นกันก่อนจุดนี้เสียงดังมาก
ไก่รำคาญไก่รำคาญ
เนาะ
เรามีสัตว์เลี้ยงแล้วอะ
ใช่
ให้เขาหน่อยพ่อแบงค์แบมือ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตามพ่อมาแต่ไกลเลย ฮะเอาอีกเหรอโหไม่กิฟ จริงปะเนี่ย โหเจ็บไหมเนี่ย มาเจ้าไก่ เจ้าไก่ มามามัม โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอร่อย อร่อย ว้าว โหใครอยากลองมั่งบิงลองไหม สนุกอ่ะแบมือแบมือ อ่ะแบมือ โอ้โหบิงทำได้ บิงบิงเก่งอ่ะเยี่ยมให้บิงหน่อยเยี่ยมไบร์ทลองไหม บิงเก่งนะ ลองได้ลูกนี่นี่นี่พ่อทำให้ดู เจ้าไก่น้อยนี่ลูก อ่าอ่ะแล้วแบมือ เดี๋ยวพ่อใส่อันเล็ก โอ้ไบร์ททำได้ ไบร์ทไม่กลัว บิงทำได้ไหม เอ้ยบิงทำได้ โอ้โหเขาหนีบนิ้วบิงเหรอหนีบนิ้วบิงเจ็บไหมเจ็บนิดเดียวเหรอเออไม่เจ็บอ๋อเขาหนีบไม่เจ็บ พ่อจับตูดเขาเฉยๆ บิงต้องนั่งยองๆลูกเดี๋ยวเขามา อ่านั่งยองๆแบบนั้นแหละ อ่าเดี๋ยวพ่อเติมให้ อ่ะ เบาๆนะเจ้าไก่น้อยเดี๋ยวพี่บิงเจ็บ หมดแล้ว โอเค เอาอีกเปล่า อ่ะไบร์ทไบร์ทเทใส่มือพ่อหน่อย อ่าไบร์ทเทมา พอ โอ้โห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  แต่ถ้าโดนตรงตรงจุดอ่อนๆของมือเราเราก็เจ็บได้ โหโหโหบิงเก่งอ่ะบิงไม่กลัวเลยเหรอเก่งเราเราจับเราจับได้ไหมจับได้ไหมอ๋อจับได้นิดนึง อืม แล้วถ้าไก่แบบนี้ออกไข่ไหมแม่กิฟ ออกไข่ไหม หรือว่าเราต้องให้อาหารเยอะๆเราอยากดูไข่ไก่อ่ะแม่กิฟ ขออีกขออีก ขออีกทีหนึ่งไบร์ท เผื่อเขาจะออกไข่แล้ว อืมอ่ะอ่ะอ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปเราไปจุดอื่นกันต่อน้องไบร์ทอยากไปดูจุดอื่นแล้ว เราเจอแล้ว เราเจอตัวเล็กแล้ว โห หิวกันอีกแล้วอ่ะเนี่ย โอ้ยเหยียบเหยียบหลังเพื่อนแล้ว ไหนลองอาหารหน่อยขออาหารหน่อย มา เจ้าตัวเล็กเนี่ยอาจจะจิกไม่เจ็บนะ เพราะว่าเจ้าตัวใหญ่จิกเจ็บลองดูตัวเล็กสิ โอ้ตัวเล็กจิกจิกเบามาก โหตัวเล็กจิกเบาอ่ะไบร์ท ทีละคนทีละคน อ่ะบิงก่อนบิง โอ้ตัวเล็กจิกหมดเลยไบร์ทมั่งไบร์ท โอ้ตัวเล็กจิกเบาอ่ะไบร์ท โอ้หมดแล้วเก่งไหมไบร์ท อ้าว เจ้าสองตัวนี้ตามเรามาอีก ตามเราไปตลอดทุกที่เลย
พ่อแบงค์หรือว่าไก่สองตัวนี้เป็นไก่แฟนคลับบิงไว้เนี่ย
โอ้ไก่ตัวนี้ชอบดูบิงไบค์เหรอเนี่ย
สงสัย
เดี๋ยวเอากลับบ้านเลย อ่ะไบร์ทให้ตัวเล็กอีกทีนึง
เฮ้ยพ่อแบงค์บิงลูกหัวไก่ไง
โอ้ บิงลูบหัวไก่ได้เหรอลูก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้องบิงให้อาหารไก่กันน้องไบร์ทดีกว่าน้องไบร์ทให้อาหารไก่ โอเคไปไบร์ท น้องไบร์ทให้อาหารไก่แล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ตัวใหญ่น้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทกลัวตัวใหญ่เหรอลูก โอ้น้องไบร์ทไม่ค่อยชอบเจ้าตัวใหญ่น้องไบร์ทกลัวเจ้าตัวใหญ่จิกแรง โหข้างในนี้มีเจ้าตัวเล็กอยู่เยอะเลยนะ นี่โหมีเป็นสามสิบสี่สิบตัวเลยอะ เจ้าตัวเล็กเยอะมากอะไบร์ท โหบิงให้อีกแล้วเหรอ โหบิงให้ตัวไหน โหตอนนี้เราป้อนไก่จากมือเลยนะครับเนี่ย
จับได้
เอ้ย เราป้อนอาหารไก่จากมือเลย
พ่อจับได้นี่
จับได้ปะ โหตัวนี้น่ารัก เราสามารถลูบหัวไก่ได้ด้วยนะ ไปเราไปดูจุดต่อไปไหม แต่ว่าแต่ว่าสองตัวนี้ไม่ต้องตามมาแล้วนะ อยู่นี่นะอย่าตามมานะน้องไบร์ทกลัว
อ๋อขยักหน้าแล้ว
โอเค ไปเขาบอกว่าเขาไม่ตามแล้ว
ว้าว
นี่ตรงนี้มีแพะมีแพะ ไบร์ทตรงนี้มีแกะกับแพะเราไปให้
แค่ก็
ใช่เราเอาแครอทไปให้ให้หมดเลยนะแครอทเหลือเปล่าโอ้แครอทเหลืออยู่ที่บิง
น้อยอ่ะ
นี่ตรงนี้มีแกะกับแพะมีนกยูงด้วยนกยูงเด็กๆรู้จักนกยูงเปล่า ก็คือนกอะนกที่บินได้กับยุงอะยุงที่ชอบกัดเราอะ ใช่ไหมไม่ใช่นี่นกยูงเป็นแบบนี้ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนกยูง นกยูงเนี่ยถ้าเกิดเขากางปีกเขาสวยมากเลยนะ เขากินหรือเปล่าอันเนี้ย
เขากลางปีกอ่ะ
โหนกยูงจิกแรงนะเด็กๆอย่าเอามือเข้าไปนะเขาจิกแรงอยู่
อุ้ยน่ากลัว
ต้อง ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนให้แล้วกัน
พ่อเหมือนสาว
สวยไหมดูนกยูงสิลายเขาสวยมากเลย
แต่เราจับไม่ได้นะ
จับไม่ได้ใช่นกยูงจับไม่ได้
แต่มันก็สวยดี
ใช่ปากเขาอาจจะแหลมดูสิพ่อแบงค์สังเกตว่าปากเขาแหลมมาก
ก็มีอีกตัวนึงไม่สวย
โอ้ยโอ้ยได้ไปแล้วตัวนั้นได้ไปแล้ววิ่งหนีเลยอะไบร์ทนี่เดี๋ยวพ่อจะลองใส่ไปมั่งแล้วเขาจะวิ่งไปกินที่ไหน ไปแล้ว มีใครกินไหม หรือว่าเขากินอาหารอะไรอ่ะ โหเขาจิกแรงอะไบร์ทเราต้องทำแบบนี้ลูก นี่ เขาจิกแรงเราต้องโยนเข้าไปอย่างเงี้ย โอ้เขากระโดดด้วยโอ้เขากระโดดสูง ไม่กิฟไม่กิฟแล้วทำยังไง นกยูงถึงกลางปีกอ่ะเราอยากเห็นน่ะ
เขาจะกางตอนที่แบบหาคู่หรือเปล่า
หรือไม่เขาก็จะกางตอนที่ที่เขาร้อนอ่ะเขาก็จะกางปีกเพื่อให้ระบาย
ไปเรื่อย
จริงๆมีใครกางปีกให้ดูหน่อยสินกยูง โอ้โหเขาจิกแรงนะจิกแรงมากๆเราต้องค่อยๆ เราต้องระมัดระวัง
แพะเขาเหมือนอยากกินเขาแบบ ชูแข้งชูขาใหญ่เลย
อ่ะงั้นเราเราไปให้อาหารแพะกัน เจ้าแพะน้อย โอ้นี่เจ้าแพะน่ารักอ่ะ อยากกินอาหารหรือเปล่า พาไปดูซิเขากินอาหารหรือเปล่า
ไปใส่เข้าไป
โอ้โหโหโหแพะกินแครอทด้วยเหรอ โหตัวนี้มายืนอยู่ข้างบนเลย กินไหม โอ้ตัวนี้ไม่กินแครอทดมดมดมอ่ะกินก็ได้กินก็ได้ อันนี้อันนี้กินไหม โอ้เขารอตรงนี้เขาอยากกินอาหารเม็ดอะไม่กิฟ นี่นี่ไม่กิฟอาหารแพะอยู่นี่ นี่อาหารแพะ
เอาเหรอ
ใช่ ไบร์ทเราเอาอาหารแพะกันไหมถ้าอาหารแพะเขาอยากเขาอาจจะชอบก็ได้ แต่ว่าไบร์ทค่อยๆใส่นะ นี่ หูเขามีรูให้ใส่ด้วยเหรอ ใช่ใช่ตรงนี้แหละ หูเขามารอตรงรูแล้วไบร์ทลองสิ โอ้โห กินตรงรูเลยฉลาดมากๆอ่ะ โอ้โหโห รูนั้นมั่งรูนั้นมั่ง เฮ้ยเขาเรียกแล้วมุมมามา โอ้รอตรงรูอีกแล้วรอตรงรู
ตรงนั้นน่ะจะกิน
ไม่เป็นไรให้เขาไปก็ได้ โอ้โหให้เขากินในขวดเลยอะ โอ้ โห กินในขวดเลยอ่ะกินในขวด อืมอ่ะบายมั่งบายมั่ง
ตรงไหน
โห ขึ้นมานี่เลยเอาในขวดเหรอมาเอาในขวด โหโหจะดึงขวดไปเลยเหรอ เหมือนกระดกน้ำเลยอ่ะเหมือนเขากระดกน้ำเลย อืมตัวนี้ฉลาดมาก อืมตัวไหนจะกินในขวดอีก อ่ะกินในขวด
เหมือนกินน้ำพ่อป้อนถูกวิธีปะเนี่ย
โห ตัวนี้ตัวนี้ยังกินแครอทอยู่เหรอบิง อ่าตอนนี้นะครับเด็กๆจะป้อนแครอทเจ้าแพะน้อยมีแพะตัวไหนกินแครอทมั่ง โอ้ตัวนี้อ่ะตัวนี้ โหไม่ค่อยมีใครอยากกินแครอทเลยต้องเป็นแพะเด็กอ่ะแพะเด็กถึงชอบ โอ้ดูแม่กิฟนั่น แม่กิฟให้ให้อาหารต้องรูเขามีรูไว้ให้อาหารด้วยนะ แล้วเจ้าแพะก็จะมาเลียตรงตรงท่อ
เฮ้ยมันต่อสู้กันอะพ่อ
นู่นนู่นแพะต่อสู้กันเพื่อที่จะแย่งกันกินอาหาร
เอ้ยไม่ใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ วิ่งกวิดกันเลย โอ้ตัวนี้กินอีกแล้วกินแครอทของน้องบิงด้วยโอ้เจ้าแพะน้อยกินผัก โอ้โห
พี่ไม้ให้มา
อ่ะพี่ไบร์ทมั่งพี่ไบร์ทมั่ง อ่าพี่ไบร์ทให้แครอทมั่ง โอเค บิงมั่งบิงมั่ง โอเค บิงให้เก่งอะค่ะบิงให้เก่งนี่มันร่วงอยู่ อืม โอ้พ่อแบงค์ไม่เคยจับเขาเขาเขาแกะเลยนะ โอ้ เขาแข็งแข็งแรงมากอะ
โอ๊
โอ้โห
ยไม่ได้
กัดพลาสติกเลยอะเมื่อกี้กัดขวดเลยอะ
หิวอะไรขนาดนั้นนะ
สงสัยจะหิว
เอาหมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วเทหมดเลย โอเคหมดแล้ว ตอนนี้เรา
เอาแก้วมาเก็บลูก
ตอนนี้เราเหลืออะไรอะมาเก็บ
ไก่
อาหารไก่ เราเจอเราเหลืออาหารไก่อีก
ไปดูดิ พวกสองตัวนั้นยังตามอยู่ปะ
ไปเราจะไปพักผ่อนกันไปไปนั่งเย็นๆกันกินน้ำกินไอติมด้วยล้างมือด้วย โอเคครับน้องไบร์ทต่อไปเราจะมาให้อาหารอะไรครับ
เป็ดกับกา
ใช่เรามาให้อาหารเป็ดกันดีกว่านี่ แบ่งกันนะครับทีละคนทีละคน เป็ดอยู่นี่นะครับเป็ดอยู่นี่นี่จะเป็ดน้อยเรามากินอาหารกัน มาพ่อให้ก่อนคนแรก ว้าว
ปลาปลาก็กินด้วย
โหปลากับเป็ดแย่งกันเลยอ่ะเพื่อนๆ โหแต่ว่าเป็ดกินไม่ทันน่ะเป็ดกลัวปลาอ้าวเป็ดกลัวปลางั้นเราให้ปลาก่อน
ใช่ใช่งั้นเราให้ปลาก่อน
อ่ะน้องบิงก่อนนะ โอเค
ถึงไหม
โอ้โหปลากินกันใหญ่เลย อ้าวน้ำกระเด็นเลยเจ้าปลาน้อย
ปลายักษ์แน่ๆเลย
ใช่สงสัยจะเป็นปลายักษ์ดูสิ ดูบิงสิเปียกเลยอ่ะ โห นี่ดูคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเปียกเลย <laughs> อ่ะต่อไปเราโยนอาหารปลาไกลๆไม่เป็นไรลูกบิง ไม่เป็นไรนั่งได้เด็กๆนั่งได้โหเด็กๆตกใจเหรอลูก <laughs> ปลากระโดดรุนแรง อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงลองใหม่สิ ไบร์ทตักมั่ง เอานะครับไบร์ทลองมั่งนะครับ ตอนนี้ไบร์ทโยนเลย อ่าไบร์ทโยนเลย โอเคโยนไปไกลๆนู่นไง โอ้ เดี๋ยวพ่อลองมั่งพ่อลองมั่ง มาเดี๋ยวพ่อจะลอง ให้ตัวเล็กมั่งตัวเล็กอยู่ไหน อืมอืม โอ้ ไปแล้วต่อไปตาใครครับ
มันยังอยู่ตรงนี้มันไม่ว่ายไปไหนเลยนะ
ฟาดลงไปก่อน น้องบิงแล้วปลาจะออกได้ไหมล่ะถ้าปลาอยู่ในนี้อ่ะ
ได้
ออกได้เหรอ
เนี่ย
อ๋อตรงนี้มีร่องให้ปลาออกหูปลาตรงนี้ก็จะเข้าไปนะ นี่ให้เยอะเลยจะได้มีปลาเข้ามาในบ้านนี้เยอะ
ใช่
โอ้ปลามันอยู่ในบ้านนี้ กันเต็มเลยโอ้ปลาข้างนอกก็อยากเข้าอ่ะ
ไม่ต้องเข้า
โอ้ ถ้าปลาตัวไหนตัวใหญ่ก็เข้าไม่ได้นะดูสิ ติดนะเข้าไม่ได้ดูเห็นปะจะเข้าแล้วตัวนั้นจะเข้า
ดูทำไงตัวนั้นจะเข้า
ใช่ โอ้โหใช่ถ้าตัวใหญ่เข้าไม่ได้นะเพื่อนๆโอ้ดูตัวสีส้มนั้นสวยนะ
ตัวนั้นตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เราต้องให้แบบนี้ ถ้าดูตัวนั้นสวยว่ายสวยด้วย
ใช่ นี่พ่อแบงค์ลูบหัวปลาได้ด้วย
อะไรของพ่อ
<laughs> พ่อแบงค์ชอบปลาสีส้มพ่อแบงค์จะลูบหัวปลาสีส้ม
อะไร
นี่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 ปลาสีส้ม เข้าได้ไหมอุ้ยบางบางตัวก็เข้าไปข้างในได้นะ
ตัวสีขาวอ่ะ
ตัวสีขาวจะเข้าแล้ว
ใช่
โอ้
ตัวสีขาวปั๊บปั๊บปั๊บไป
เป็ดมาเป็ดมา
เป็ดมาเป็ดตัวน้อยมา
เป็ดตัวน้อยมา
นี่ให้หาเป็ดกัน
เดี๋ยวเรา อ่ะเดี๋ยวพ่อให้เอง
ได้ได้
นี่อันนี้คืออาหารนะครับพ่อแบงค์จะโยนให้เป็ด โอ้โหโหโห เป็ดกินไม่ทันจริงๆอ่ะเพราะปลาเยอะมากเป็ดต้องหนีไปอ่ะ
เดี๋ยวน้องไบร์ทให้เลยนะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไว้ ก็จะให้แล้วนะ หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ เยอะมาก อืมให้เลย โอ้
โอ้ โห ปลาเยอะมากน้ำกระเด็นเลย อ่ะวิ่งอีกทีหนึ่ง
ได้
วิ่งไกลๆเลยโอเค โอ้ไกลมาก ไหนพ่อมั่งพ่อมั่ง
เอาไกลๆนะพ่อ
พ่อเอาใกล้ๆเลย โอ้ของพ่อกินนุ่มมาก อ่ะบิงมั่ง
ยืนยืน
อ่ะบิงยืนโอ้
ไป ไปมากไปมาก มันโยนไปแบบไกลๆไม่ได้
โหปลาเยอะมาก
มันเยอะมาก
ไหนเดี๋ยวพ่อแบงค์จะลองเอาเฟรนช์ฟรายให้เป็ดกิน เป็ดชอบกินเฟรนช์ฟรายไหม
อะไร
จริงๆเป็ดอาจจะชอบกิน โอ
ตก้ใจไม่เจ็บตกใจไม่เจ็บ
เจ็บไหมเมื่อกี้ อุ้ยเป็ดกินเฟรนช์ฟรายอ่ะเพื่อนๆโอ้
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
น่ารักอ่ะ บายแย่ไปตรงปากอุ้ยอุ้ย
ถึงให้อาหารเป็ดแล้ว
บิงเร็วมาให้อาหารเป็ดก่อน
อะไรไงอ่ะ
เป็ดชอบกินเฟรนช์ฟราย
เจ็บปากเขาไม่
พอมั่งพอมั่ง โอ้ โหโอ้โหถ่ายไม่ทันเลยอ่ะไออีกทีนึงอีกทีนึง
บาย
โอ้โห
บาย บายหลอกล่อเขาง้ำมืองี้เลยเหรอเจ็บ่ไหมไม่เจ็บ
ใช
โอ้
ปากเขานิ่ม
โอ้ มันโดนมันแค่แบบเจ็บแบบกระแทกอ่ะ
เหมือนอะไรกระแทก
เออเหมือนมีอะไรกระแทกบิงไหนเป็นไงคะไม่เจ็บไบร์ทลองอีกทีนึง
หนูชอบสลัดน้ำ
โอ้โห มี ไม่มีใครเคยให้อาหารเป็ดเลยนะ
เหรอ
ครั้งแรกของบิงไบร์ทเลยนะเนี่ย
สองตัวนี้ไม่ได้กินเลยอ่ะ
อีกสองตัวมาเดี๋ยวพ่อให้สองตัวนู้นมั่งมามาใช
โอ้ยตัว่นี้นิ่มมาก
ใช่เราต้องแบ่งกันกินนะอย่ากินคนเดียว
ตัวนั้นสิยังไม่ได้กิน
อีกตัวนึงอ่ะ อีกตัวนึงอ่ะ
เฮ้ย พ่อมีตัวหนึ่งมา
มีสามตัวถูกแล้วมันว่ายน้ำมาจากข้างใต้ หมูเป็ดกินเฟรนช์ฟราย
ให้ตัวนู้นมั่งบิ๊ก
อ่ะ
ตัวนู้นน่ะยังไม่กินเลย
โอ้ โอ้โอ้
ไอตัวนี้มันแบบเร็วมากเลย
โอ้ โอ้ตัวนี้กินเยอะอ่ะ อ๋อเขาจะกินแบบนี้ก็ไม่บอกแต่แรกอือหือโอ้ยจมน้ำจมน้ำโอ้ยจมน้ำจมน้ำ โอ้ยตัวที่มีสีขาวด้วยอะเหรอ
ง่วงง่วงหรือเปล่าพ่อ
โอ้บิงบิงขอบคุณนะบิงให้ตัวนู้นด้วย
ตัวนี้จิกแรงมาก แบบ
อ่ะอ่ะบิงบิงเดี๋ยวบิงให้ตัวขาวอีกทีหนึ่งนี่บิงให้ตัวขาว โอ้
มาแล้วจะเป็ด
โอ้ย
กัดไม่ได้
เจ็บไหมลูก เจ็บนิดนึงเหมือนมีอะไรมากระแทกนิ้วเรา
มันเหมือนแบบอะไรอะทำอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าเราให้เขาจิกในจานได้ไหม อ่ะมากินไฟกันจิกในจานไม่เป็นเหรอ อ่ามือก็ได้เอามือก็ได้มือมือมือ
ไปแล้ว
อ๋อถ้ามือมา อืมเคยกินจากมือ
ปลากินแม่ปลากิน
เป็ดกินแคบหมูไหมแคบหมู
แคบหมู
อืมเป็ดกินแคบหมู
เอ้ยปลากินปลามันกินไฟ
โอ้ โอ้เป็ดกินไม่เข้าโอ้โอ้ กลืนไปแล้วล้างปากด้วยเวลาเป็ดกินเสร็จแล้วเขาจะล้างปากด้วยนะบิ๊กไบค์ อุ้ยปลาแย่งไปอะถ้าเราโยนแบบนี้เป็ดไม่ได้กิน
อ๋อ
อ่ะแคบหมูมั่งแคบหมู
อยากกินแค่
โอ้เป็ดกินแคบหมูนะครับ เป็ดกินแคบหมูหุยเลือดเปล่าบิงโดนเป็ดกัดนิ้ว เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนิดนึงเหรอเจ็บนิดนึง
มันเป็นเหมือนอะไรกระแทก
อ่ะไบร์ท ไบร์ทเป็ดกินแคบหมูสิ โอ้โห
อันนี้มันไม่เจ็บเลย
ใช่ เป็ดกินนุ่ม อ่ะ ตัวไหนกินแคบหมูอีก
จะให้ปลากินนะ
อืมโอ้โอ้โอ้แคบหมูมันอันใหญ่ มันไม่ค่อยเข้าปากอ่ะ แสดงว่าแคบหมูเป็ดอาจจะไม่ชอบกินนะ โอ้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 โห เป็ดมันกินยาก เราต้องเอาเฟรนช์ฟรายแล้วล่ะเฮ้ย พิซซ่าให้เป็ดกินเหรอ
ไหนขนมปังไม่เห็น
อ่า เป็ดจะกินพิซซ่านะครับ อุ้ยเป็ดกินพิซซ่าเพื่อนๆทำไงดี นะเดี๋ยวพ่อจะแกะพิซซ่าให้เป็ดกิน
พี่พ่อไปแล้ว
นี่ เป็ดไปแล้ว
นาย
งั้นเอาพิซซ่าให้ปลากินไปก่อน
ไงนั่นไง พ่อ
มา พิซซ่า กินพิซซ่านะครับ เป็ดกินพิซซ่า อืม อร่อย อร่อยไหม
กินไม่ได้
ไม่อร่อย
ให้ปลา
โอ้ปลาปลายักษ์มา
โอ้ยพ่อพ่อแม่
ปลา โอ้ปลายักษ์ โหเราเจอปลายักษ์ นี่นี่
เฮ้ยแม่
ปลาตัวนี้ใหญ่มาก
ตายยัง
โอ้ดำน้ำไปแล้ว ไบ
ใช่ปลามังกร
ใช่ มีหนวดด้วยใช่ไหม
ใช่เฮ้ยตอนไหน
นี่ไงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้าเอาไป
หนูยังไม่เห็นมันปลามังกรเลยนะ
โอ้หนวดยาวมาก
พ่อหนูยังไม่เห็นปลามังกรเลยนะ
ใช่ นี่ไงเขามีป้ายเนี่ยเห็นไหม
ใช่
ล้างมือในน้ำระวังปลามังกรกัด อืมตรงนี้มีชิงช้าด้วย น้องบิงน้องไบร์ท เคยมาเล่นกันเหรอเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหชิงช้าลมเย็นเหรอเนี่ย
ตรงนี้เรา
อืม เอะแล้วตรงนี้มีเหมือนมีทางเดินน่ะ ตรงนี้ไปไหนได้อ่ะ
อันนี้ไปกระต่ายไปตรงกระต่าย
อ๋อ ตรงนี้ไปหากระต่ายได้ โอ้พ่อแบงค์รู้มาว่าที่เนี่ยมีสถานที่ชมวิวด้วย เราไปดูกันไหม ที่ชมวิวอ่ะ อยู่ข้างบนนี่ไง ข้างบนเนี้ยไปไปไปดูกัน ลมเย็นมากๆ
จริงเหรอพ่อ
จริง บิงมาเร็วบิง โอ้มีบันไดให้เราขึ้นด้วย อ่า บิงเร็วบิง พี่ไบร์ทขึ้นไปแล้วนะ โอ้ ลมเย็นไหมไบร์ท เย็นสบายมีที่นั่งด้วย ไปไปพ่อตามขึ้นไป โหข้างบนนี่มองเห็นเลยอะ มองเห็น มองเห็นสัตว์ต่างๆเลยอะหุยตรงนั้นน่ะเหมือนมีเป็ดอะเหมือนมีห่านด้วยอะ โอ้
ไม่เห็นห่านมามาเล่นคลอง
ใช่นู่นไง ตรงนั้นเป็นที่เล่นของห่าน
ตรงนี้ข้ามไปหากระต่ายนั่นไงเห็นกระต่ายไหม
เอ้ย ใช่บ้านกระต่ายอยู่ตรงนั้น
ใช่
กระต่ายนอนกันอยู่
กระต่ายนอนกันเยอะ
โอ้เห็นน้ำพุไหมบิงไบ
เห็น อยู่ตรงที่เรานั่งเลย
ใช่ เป็ดอยู่ตรงไม่กิฟเลยอะเป็ดสามตัวนั้นอะ
ใช่อยู่ตรงไม่กิ๊บเลย นั่งได้นะ นั่งได้นะ
นั่งได้สิ
อย่าผลักเลย
ไปเราไปดูจุดอื่นกันต่อไหม อ่าโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ แมสออปติแมสใส่ง่ายสบาย สวยงามด้วย บ๊ายบาย